อยเจมันตกไหม
ขอเต็มตัวเต็ม
ใส่ใช่ไหม
เออใส่อีกพรุ่งนี้ใช่ใช่ใช่รอใส่สองวันลูก
เจมส์ถอยอีกหน่อย ถอยครึ่งเมตร รอเล่น อ่ะ
หล่อมาก เกงดีดี
เกงดีอะลูก
กำแพงนู้นเหรอ
หล่อเนอะ
เอาอันนู้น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  เออ
สีขาว
อันนี้หล่อกว่า
สีเกา
เออเออเออ
เจมให้เวลาอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อ่ะข้างหน้าย่อค่ะ
ทุกคนเร็วเจมให้เวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง
ไอตัวสูงย่อ แหมมีพอยขา
ยังเห็นหัวพี่ก้อยอยู่
พอยพอย
โอ้ยไม่เอา
เอาแบบที่นิวยอร์ก
โพสท่า
มาบ้าง
คิดว่ากางเกงไหม
ถ้ากินฮอทดอกก็ได้อ่ะ
พี่เจมส์ใส่กางเกงทรงนี้หล่อนะลูก
มาก
หล่อมาก
ที่สุดที่สุด
จริง
แม่บอกเลยที่สุด
หล่อมากที่
ที่สุด
พรุ่งนี้มาพิสูจน์กลิ่น
งานงานอวยก็มา
ทำไมลูกหล่อไม่เกรงใจใครอ่ะ มันลูกฉัน
มันหล่อเกิด
โอ้โห เครียดว่ะเฮ้ย
ผมทำตัวแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
ผมไปเยอะแล้ว
โอเค
เอา ไป
ขอบคุณมาก thank you ไป
thank you.